ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด สาม คิวครึ่งนะลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับอ่าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดนะของค่าย KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าถ้าเกิดจะให้เทียบมวยนะครับกับรถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก สอง รุ่นนะครับอ่าก็ถือว่าใหม่มากๆนะตัวนี้นะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยขายแค่รุ่น หก นะแต่ว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นรุ่น แปด และก็จะใหม่กว่าบ้านเราไป สอง รุ่นนะครับแน่นอนรุ่นใหม่อย่างนี้รูปทรง body เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยทำออกมาบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะฮะหล่อเท่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ safety ก็จัดเต็มนะฮะมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่พัดลมด้านหลังแน่นอนเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับลูกค้าครับนี่ auto ไปเลยนะครับยางนะฮะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะฮะตามสายรถตัก สาม คิวครึ่งนะครับลูกค้าครับนี่ ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะแน่นอนเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับจะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของตัว สามแปดศูนย์ แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆอันนี้ฝั่งหัวฉีดนะครับ เนียนๆใสๆสวยๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะครับเดี๋ยวผมพาอ้อมไปนะฮะดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขาด้วยนะครับนี่อยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะสามแปดศูนย์นะครับอ่ะเปิดดูชัดๆใกล้ๆกันนะครับชึบ นะฮะ สวยๆใสๆนะก็ทั้งสองฝั่งนะครับก็แห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยๆใสๆเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับชึบอ่านี่นะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะลูกค้าพวกการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่นะฮะแขนเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะลูกค้าครับนี่นะฮะสามแปดศูนย์รุ่นแปดบุ้งกีมาเนื้อเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันในส่วนของเกียร์แน่นอนรถตักไซส์ใหญ่อย่างนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ torque นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่เกียร์ torque นะฮะ สภาพเกียร์รุ่นใหม่นะครับไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับสวยๆใสๆแห้งๆแบบนี้เลยจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่สายเสริงแห้งดีหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันบ้างลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับ test นะครับในส่วนของตัวเกียร์นะฮะกับปั๊มของเขาให้ดูด้วยนะครับอ่ะนี่นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับสภาพหน้าตา feeling ภายในนะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ หล่อสวยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนี่กล้องหลังชัดแจ๋วเลยนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยตัวนี้นะครับนี่นะฮะเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบโอเคปิดประตูกัน ปึ๊บ นี่นะฮะ feeling ภายในก็จะประมาณนี้ control เป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับ นี่นะฮะลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับลูกค้านี่นะฮะ พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับปั๊มแรงนะครับนี่นะฮะ อ่าจังหวะยกแขนก็นุ่มนะฮะตามไม้ตามมือเลย control นี้นิ่มมากนะลูกค้าเนี่ยแค่ใช้นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับลูกค้าโอ้โหนุ่มเหลือเกินนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์ตามไซเกียร์ torque ก่อนเลยเขาจะมีทั้งหมดสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับเดินหน้าสี่ไฟหลังสี่นะครับแต่ว่าเขาไอ้เจ้าตัวเกียร์รุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะออโต้เป็นรูปมือขออภัยออโต้เนี่ยจะมีสองระดับมี low กับ H นะฮะ low ก็คือนะ L นะฮะ H ก็คือ High นะครับ Low กับ High นั่นเองนะครับถ้าเป็นออโต้จะมีสองระดับนะแต่ถ้า manual เนี่ยดูง่ายๆเลยสัญลักษณ์รูปมือนะฮะก็คือบิดเกียร์ตามมือเปลี่ยนเกียร์ตามมือนั่นเองเป็น manual นะครับตรงตัวเลยนะครับฮะก็คือสามารถเลือกได้แล้วแต่คนขับหน้างานทำได้เลยแต่วันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูก่อนเพราะว่าจะได้ลอง test เกียร์หนึ่งถึงสี่ได้ว่าเขาใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับจะได้สับเกียร์ตามมือไปเลยนะครับอ่ะกดเบรกมือแล้วก็มาลองกันเริ่มจากเกียร์หนึ่งก่อนนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่นะฮะถอยหลังครบนะฮะเดินหน้ากันบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ปื๊ดนะฮะ นี่ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองถอยหลังลากเกียร์สี่ให้ดูบ้างนะครับนี่นะฮะปื๊ดนี่ก็ไม่ต้องรอรอบนานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะฮะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวยังไม่หนำใจเดี๋ยวขอเดินหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะเดินหน้านะครับ ปื๊ดนี่นะฮะไม่ต้องรอรอบนานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่เกียร์แรงทำงานไวนะครับแล้วก็เรื่องความคล่องตัวความนิ่มของพวกชุดพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มตามไม้ตามมือเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็ค่าตัวในบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะตัวนี้นะครับอยู่แค่สองล้านนิดๆเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ